ท่านผู้ชมครับกลับมาไปที่จังหวัดแพร่นะครับผู้ต้องหารายนี้ร้องไห้และขออโหสิกรรมบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับวันนั้นเข้าเข้าป่าไปไปหาของป่าไปล่าสัตว์นะได้ยินเสียงกรุบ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 แบบนี้นึกว่าหมูป่า
ค่ะ
ลั่นไกดังปั้งนะสนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่าเลยครับเข้าไปใกล้ๆนึกว่าได้ศพหมูป่ากลายเป็นศพคนครับ ชมคลิปนี้ฮะ
ด้วยนะ
เอา เออเอาละดีละเฮ้ย เอาละเปิ่นเอาหูสิกรรมเฮ้เนาะ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็ไหว้กลับมานี่เนาะเอาไป
ที่กำน้องด้วยนะ
นี่ครับนะฮะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะนะครับบางคนเข้าไปยิงเนี่ยก็บอกว่าเห็นเป็นสัตว์บ้างนะไม่รู้ว่าผีป่าผีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ลั่นไกลไปกลายเป็นคนแบบนี้ นายสมคิดนะครับยกมือขึ้นมาร้องไห้สะอึกสะอื้นนะครับแล้วก็ก้มลงกราบขออโหสิกรรมต่อญาติพี่น้องผู้ตายแล้วก็ดวงวิญญาณนะของนายเสาแก้วอายุสามสิบห้าปี ลูกจ้างหน่วยศึกษาการพัฒนาการอนุรักษ์ต้นน้ำดอยผาพึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำตัวนายสมคิดมาทำแผนครับคดีที่สมคิดเนี่ยเอาปืนลูกซองไปยิงนายเสาแก้วจนถึงแก่ความตายตอนที่ออกไปเก็บเม็ดกระบอกมาเพาะพันธุ์กลางป่าเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวงครับนะที่จังหวัดแพร่นี่แหละช่วงบ่ายครับสองธันวาคมเมื่อสามวันที่แล้ว ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับบอกว่าเหตุการณ์ในช่วงบ่ายของวันนั้นนะครับเข้าป่าล่าสัตว์แล้วก็หาของป่า ได้ยินเสียงหมูป่าครับกัดเม็ดกระบอกนะเสียงดังนะกรุบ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 แบบนี้ครับแล้วจากประสบการณ์เขาบอกแบบนี้เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเสียงหมูป่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนมาเก็บเม็ดกระบอกเนี่ยเสียงจะเบากว่านี้จะไม่ดังขนาดนี้จากนั้นวิธีการต่อไปสมคิดบอกว่าไปแอบซุ่มนะห่างจากต้นเสียงที่ได้ยินเนี่ยประมาณสิบเมตรไม่ไกลครับและเขาบอกเขาเห็นเห็นเงาดำๆคล้ายหมูป่าก็เลยลั่นไกลไปสามโป้งด้วยกันครับพอเดินเข้าไปใกล้ๆฮะไม่ใช่หมูป่านะครับแต่กลายเป็นคนครับศพคนนายเสาแก้วนะฮะ ถือถุงปุ๋ยสีขาว ใส่เสื้อสีขาวโดนยิงเข้าไปนัดหนึ่งครับตอนนั้นนายสมคิดบอกว่าเขาตกใจนะครับเขาทำอะไรไม่ถูกหนีกลับบ้านก่อนมาตั้งสติและประสานมอบตัวให้เขาเล่าให้ฟังครับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นอย่างไร
ผมกะยิง ก่อนหน้าเอาแข่งเต้ากับอันก้อนหินผมไปยิงเขาไหนหันตัวใหญ่ตัวดำขึ้นเลยครับ
อืม อืมเขาใส่เสื้อขาวนะ
ครับผมเห็นเป็นหมูเป็นตัวดำแล้วไต่ฟ้ามันผมหันเลยครับ
หนึ่งใส่เสื้อขาวสองกระสอบที่วางเนี่ยก็สีขาว
ครับ
ห่างกันสามเมตร
มาเห็นเลยนะครับเห็นแต่ตัวหมูตัวใหญ่ครับสูง
โอ้โห
ครบหมื่นก้มครบหมื่นกุ๊บกุ๊บกุ๊บมันเดียวครับผมไปยิงตรงอึ
เพราะคนคนเก็บเนี่ยมันไม่มีเสียงดังอะมันมันเก็บเขาเก็บไปมันไม่ดัง
ครับไม่ดังหูไหน
ล่าสุดวันนี้เองครับญาติพี่น้องนะไปรับศพนายเสาแก้วที่โรงพยาบาลแพร่ทุกคนเขาก็ไม่เชื่อนะครับว่าเหตุการณ์เนี้ยนะนายสมคิดจะเห็นผู้ตายเป็นหมูป่า เนื่องจากว่าเออถ้าเป็นตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็ยังพอเชื่อได้แต่มันเป็นช่วงเย็นน่ะนะมันเป็นไปไม่ได้เลยแสงสว่างมันยังมีอยู่อ่ะจะเห็นคนเป็นหมูป่ามันเป็นไปไม่ได้เขาไม่เชื่อครับแล้วญาติยังไม่พร้อมที่จะคุยกับผู้ต้องหานะครับเพราะเขาเสียใจอยู่แล้วเขาก็แปลกใจครับว่าเอ๊ะวันแรกน่ะทำไมถึงไม่สารภาพเพิ่งจะมาสารภาพเมื่อวานนี้เองลองฟังญาติดูครับ
ทางญาติติดใจหยังของเขาเจ้า
รอหลักฐานรออย่างเงี้ยจะรอทางตำรวจเป็น อย่างเงี้ย
แล้วผู้ต้องสงสัยเป็นได้มาอู้กับเฮาว่าหยังของเขาเจ้าตั้งแต่เกิดเหตุ
ก็ ยังบ่ได้อู้อย่างเจ้าแต่ว่าตอนแต่ว่านี่ไปทำแผนกันก็
อืม
บ่ได้อู้อย่าง อย่างกันหนักแต่เจ้า ตอนนี้คือ ยังบ่พร้อมที่จะอู้แต่ละเจ้า
เจ้า
ทำใจกันบ่ได้แต่ละเจ้า
ถ้าเปิ่นก็มีเรื่องหยังกับเจ้าสองคนเปิ่น
ก็ยังบ่ฮู้เจ้าจะต้องถามน้องสาวเปิ้นนะเจ้าเพราะว่าน้องสาวเปิ้นจนมาเปิ้นนี่อย่างเปิ้นอยู่บ้านด้วยกันนะเจ้า
จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาหนักนั่นก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายรวมไปถึงพรบอาวุธปืนครับ
ค่ะ ค่ะ